สวัสดีค่ะ วันนี้ Garden Three Channel เราก็ เอ่อยังไงก็ฝากติดตามต่อไปด้วยนะคะ ว่าเราจะได้อะไรเนาะค่ะ
จ้าเอ๋นี่ค่ะ หลังจากที่ผ่านไปสิบกว่าวันเนาะ เราก็ได้ ไข่เค็มที่ เอ่อน่าจะนะคะ น่าจะไม่เค็มมาก เพราะว่าเราอยากกินเป็นไข่ดาวนะคะ เอาไข่เค็มมาทอดเป็นไข่ดาวเนาะ มันจะแบบเค็มนิดๆ แล้วก็เอ่อไข่แดงเขาก็จะมันๆนะคะ ส่วนตัวก็คือชอบกินเป็นไข่ดาวมากกว่าเนาะ แล้วถ้าเราเอาไปต้มนะคะ ก็จะไข่แดงก็จะยังมันๆอยู่ ส่วนไข่เค็มก็จะไม่เค็มมากนะคะ เราว่า ประมาณนี้ค่ะ ประมาณสิบกว่าวันเนี่ยกำลังน่าจะพอดีอร่อยเนาะ ก็วันนี้ก็เลยจะจะลองมา มา มา toast มา test ดูเนาะ มา test ดูว่า รสชาติเป็นยังไงนะคะ นี่ก็คือไข่เค็มที่เราดอง อันนี้ดองเกลือธรรมดานะคะ สภาพก็จะประมาณนี้เนาะ ส่วนตัวนี้เป็นรุ่นประยุกต์นะคะ ธรรมดาโลกจะไม่จำนะจ๊ะ <laughs> อันนี้ก็จะเป็นไข่เค็มรสต้มยำต้มยำนะคะ เพราะเราจะใส่ทั้ง ข่าตะไคร้ใบมะกรูด แล้วก็พริกสดด้วยนี่นี่ที่ตกตะกอนอยู่ข้างล่างเนี่ยค่ะ อันนี้ก็เราดองวันเดียวกันเลยเนาะ เราก็จะมาชิมว่าเอ่อรสชาติเขาจะต่างกันไหม อันนี้ก็คือเป็นไข่เค็มรสต้มยำนะคะ สิบกว่าวันเหมือนกัน ตอนนี้เราก็จะมาลองว่าเอ่อระหว่างต้มเนาะ ต้มธรรมดารสชาติเป็นยังไง แล้วก็ทอดเป็นไข่ดาว รสชาติจะเป็นยังไงนะคะ โอเค เดี๋ยวไปเจอกันเลยจ้า โอเค นี่นะคะ เออ เราลืมไปให้ดูสภาพเนาะ นี่จ้ะ อันนี้เป็น เป็นไข่เค็มที่เราดองเกลือธรรมดานะคะ เราต้มทั้งหมด เอ่อ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ลูก นี่ไข่เค็มที่ขาวๆนี่นะคะ เดี๋ยวเราเปิดไฟช่วยเนาะ ขาวๆนี่เป็นไข่เค็มที่เราดองเกลือธรรมดานะคะ ส่วนที่ออกสีเหลืองๆนิดนึงนี่เป็นไข่เค็มรสต้มยำของเรานะคะ เราแยกฝั่งกันเนาะ แต่จริงๆด้วย ด้วยสีของผิวภายนอกเราก็น่าจะต่างแล้วแหละ แต่ว่าเราก็วางข้างๆกันให้มันต่างกันด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองต้มเนาะ โอเค เอ่อ แล้วเราก็ต้อง เออ ทำเป็นไข่ดาวด้วยเนาะ เราก็ลืมเก็บแกะออกมา เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวเรา ลืม ลืม ลืมสำหรับที่เราจะทอดไข่ดาวเนาะ เราน่าจะลองทอดแค่สักอย่างละสองใบก่อน อืม ไข่ ไข่ดาวนะ ไข่ดาวรสต้มยำนะคะ สองใบเนาะ อันนี้เราจะใช้ เอ่อ ทำไข่เค็มที่เราใช้ไข่เป็ดอี้เหลียงนะคะ ของเพื่อนเนาะ ของพี่ฟ้าใหม่แกเอามาฝาก เราก็เลย เอามาทำเป็นไข่เค็ม ซึ่งเป็ดอีเหลียงเนี่ยค่ะ ไข่เขาจะดกแล้วก็ลูกใหญ่ อืม เราก็จะมาต้มนะคะ ต้ม เอ้ยไม่ใช่ อันนี้เอามาทอดเนาะ อย่างละสองใบก่อน มาลองชิมดูนะคะว่ามี ว่าจะเป็นยังไงเนาะ มีไข่รสต้มยำค่ะ อันนี้จะเป็นรสรสเค็มธรรมดาเนาะ โอเค เดี๋ยวไปเจอกันเลย โอเค เราก็จะสตาร์ทเลยนะคะ ต้มก่อนเนาะ ตัวนี้ก็คือต้มนะคะ เราก็เติมน้ำไปอีกหน่อย ตัวนี้สำหรับต้มเนาะ ส่วนตัวนี้เราก็จะมาทอดเป็นไข่ดาวกันนะคะ โอเค เนาะ ว่าจะเป็นยังไง ให้กระทะร้อนก่อนเนาะ แล้วเราก็ใส่น้ำมันลงไป เราไม่มีน้ำมันบนบ้านเนาะ เราก็ใช้น้ำมันนี้ก็ได้ จริงๆว่าจะทอดแบบไม่ใส่น้ำมันนะคะ แต่ว่า เปลี่ยนใจทอดใส่น้ำมันดีกว่า นี่อันนี้เป็น รุ่น ไข่เค็มธรรมดาเนาะ เราจะทอดทีละสองใบนะคะ นี่ แผ่นกันน้ำมันกระเด็น นี่ค่ะ เดี๋ยวให้ดูก่อนเนาะ นี่ขนาดดองแค่ สิบกว่าวันเห็นไหมคะ นี่นี่เดี๋ยวเปิดให้ดูนิดนึง ไข่แดงเขาตั้งแนวเลย ไข่แดงนี่ก็คือมันแล้วนะคะเนี่ยกำลังมันกำลังอร่อยเลย อันนี้เป็นรสเค็มธรรมดาเนาะ โอ้โห โอเคได้ละ โอเค เดี๋ยวเราจะทอดแบบรส รสต้มยำนะคะ จริงๆเราอยากอย่างนี้ก่อนเนาะเคาะใส่จานดีกว่า เคาะใส่จานแล้วค่อยเทลงไปทีเดียว นี่ กลิ่นข้างนอกนี่ก็เป็นกลิ่นไข่เค็มธรรมดานะคะแต่รสชาติยังไม่รู้เป็นยังไงเนาะเดี๋ยวเราลองดูกัน นี่ค่ะ นี่ ไข่แดงแดงแป๊ดเลย ส่วนตัวนี้ นี่ นี่ค่ะไข่อันนี้เป็นรสรสไข่เค็มธรรมดาเนาะ เดี๋ยวเรามาลองดูโอ้น้ำมันร้อนแล้ว น้ำมันร้อนแล้วน้ำมันร้อนแล้ว ว้าวตัวนี้สวยเชียว โอ้โห โอ้ยต้องโชว์ต้องโชว์ซะแล้วทำไมทอดคู่นี้สวยจัง โอ้โหน่ากินเชียวอันนี้รสต้มยำนะคะเนี่ย สวยเชียวรสต้มยำอืมไข่เค็มรสต้มยำ นี่ตัวนี้ก็กำลังจะเดือดแล้วค่ะ ใกล้ละใกล้แล้ว น่าจะพอดีกันเนาะ ให้ความหน้าเขานิดนึงให้ให้ไข่ด้านบนเขาสุกเนาะนี่หน้าตาสุกแล้วก็จะประมาณนี้ โอเคแล้วเดี๋ยวไปชิมกันเลยค่ะทางนี้ก็เดือดแล้ว โอเค นี่เรามีไข่แฝดด้วยค่ะนี่มีไข่แฝด ไข่เค็มเป็นไข่แฝดเนาะ ไข่เป็ดเป็นไข่แฝดนี่มีไข่แดงสองใบ และนี่ก็คือไข่เป็ดธรรมดานะคะนี่ไซส์ธรรมดา ดูไข่แดงใหญ่มาก โอเคเรากำลังจะมา test กันแล้วว่า รสต้มยำกับรส เค็มธรรมดาต่างกันยังไงเนาะโอเคมามาดูกันเลยค่ะมาชิมกันเลย โอเค เราก็จะมาชิมกันเนาะ อันนี้จะเป็นนี่ ความแตกต่างนะคะของรสรสต้มยำเนาะ กับอันนี้เป็นรสไข่เค็มธรรมดา ดูสีของเปลือกต่างกันเลย ขาวกับออกเหลืองๆเนาะ เราจะมาชิมรส เอารสไข่เค็มธรรมดาก่อนดีกว่า รสไข่เค็มธรรมดา อืมก็เค็มนิดนึง รสต้มยำ อืม คุณวิทูลสนใจไหมคะ หอมอ่ะ หอม หอมข่าตะไคร้ แต่ไม่เผ็ด อืม work work ก็โอนะอืมแปลกดี อืมรสไหนชิมใหม่รส อันนี้ไข่เค็มธรรมดาเนาะ ดูสีของสีของเนื้อไข่เหมือนกันเนาะไม่ต่าง อืมสีของเนื้อไข่ อันนี้ไข่เค็มธรรมดาอันนี้ไข่เค็มรสต้มยำต้มยำธรรมดา สีของเนื้อไม่ต่างแต่ว่า ความหอมอ่ะ อันนี้ก็จะเค็มธรรมดา แต่ตัว ตัวรสต้มยำอ่ะ เราได้กลิ่นของ ของเครื่องสมุนไพรค่ะ ดมธรรมดาไม่ได้กลิ่นอ่ะ อืมเราไปชิมแล้วหอมไหมชิมไหมสักคำไหม วิทูลไม่กล้ากินไข่เค็ม ไม่กล้ากินไข่เป็ด อันนี้ ไข่ดาวที่เป็นไข่ รสต้มยำ พอทอดแล้ว ไม่รู้เรื่องเลย ไม่รู้รสของของเครื่อง เครื่องอะไรเขาเรียกสมุนไพร อันนี้ไข่เค็มธรรมดา กินอย่างนี้ เนี่ยเทียบกัน อืมไม่เค็มมาก กำลังพอดีทำไข่ดาวอร่อย อันนี้ รสต้มยำ ไม่รู้รส อืมฉะนั้น รสต้มยำถ้าทอดเป็นไข่ดาว ไม่ได้รู้สึกถึงความเป็นต้มยำ แต่ถ้าต้ม ต้มแบบต้มกินแบบนี้ค่ะอันนี้ได้รับรู้ ของการมี ความเป็นได้กลิ่นสมุนไพรเนาะ ไข่ทำเหมือนกัน ดองวันเดียวกัน ผลมาก็ต่างอยู่เนาะขนาดปรุงสุกคนละแบบก็ก็ได้คนละรสชาติอยู่นะคะ อันนี้เราก็เป็นการทดลองเนาะว่า ถ้าเราทำไข่เค็มรสต้มยำเราต้องทำแบบไหนเราถึงจะ ได้รับรู้ถึงความเป็นต้มยำเขาเนาะ ก็โอเคนะคะ อร่อยดีอยู่นะ อันนี้ ถ้าเราพอใจความเค็มเท่านี้เนาะ เราก็สามารถที่จะล้าง ล้างเลยล้างออกจากน้ำอะค่ะแล้วก็เอาไปต้มเลย แล้วก็เก็บในตู้เย็นเลย เราก็จะอยู่ได้นานๆในลักษณะของการเป็นไข่เค็มที่ความเค็มแค่นี้ คือไม่เค็มมาก เค็มพอดีกินค่ะรสไข่แดงกำลังมันๆ ไข่ขาวก็ไม่เค็มมาก จะเห็นความมันหรือความไม่มันของไข่แดงนี่เดี๋ยวเราดูกันในไข่ไข่ดาวเนาะ โอ้ลืมบอกว่านี้เราเป็นข้าวต้มตำไม่ไม่ส้มตำพูดผิดข้าวต้ม ข้าวต้มสมุนข้าวต้มธัญพืชนะคะ นี่เราต้มจากข้าวกล้องเนาะแล้วก็ใส่ธัญพืช อืม มีเม็ดบัวด้วย ใส่เม็ดบัวใส่ถั่วอืมถั่วดำ อืม เป็นข้าวต้มธัญพืช กินไข่เค็มให้หมดก่อนแล้วเราจะไปตะลุยไข่ดาวกัน ถ้าเราไปทำยำไข่เค็มอ่ะ อาจจะได้อีกแบบนึงเนาะ เอาไข่เค็มไปต้มยำไปยำอีกทีนึง อืมดูไข่แดงซะก่อน เดี๋ยวหั่นครึ่งให้ดูอู้ไข่แดงลาวา อืม มันเลย มันไหม มันเยิ้มเลย สีน่ากินมาก อันนี้เป็นรสต้มยำ แต่ว่า เออ ลองชิมต่างหากเนาะ อืม ได้กลิ่นของเครื่องต้มยำในไข่แดง โอเค หอม หอมข่าตะไคร้เลย อืม อืม ดูซะก่อน ดูซะก่อน ไข่แดงที่เป็นไข่เค็ม ลาวามาก มันจริงๆ กินข้าวต้มเหมือนจะผอมเนาะ แต่เรากินไข่เค็มที่มันขนาดนี้ก็คงจะไม่ผอมหรอกมั้ง ก็โอเคสำหรับคลิปนี้เนาะก็เป็นการพิสูจน์ว่าไข่เค็มรสดองเค็มธรรมดาแบบดองแบบต้มยำพอเอามาทำเป็นไข่ดาวเนี่ยค่ะไข่ดาวเนาะไข่ดาวเนี่ยไข่ขาวไม่ไม่มีรสชาติของสมุนไพรแต่ไข่แดงหอมสมุนไพรมากส่วนตัวนี้ทำต้มธรรมดาไข่ไข่ขาวหอมสมุนไพรมากส่วนไข่ส่วนไข่ไข่แดงก็ไม่ก็ธรรมดาส่วนไข่เค็มนี่ก็ธรรมดาเลยค่ะรสวันนี้ประมาณสิบกว่าวันเนาะกำลังพอดีกินเดี๋ยวเราก็จะไปล้างเก็บแล้วแล้วก็จะต้มทั้งหมดเพื่อที่เราจะได้ยุติความเค็มไว้แค่นี้เนาะแล้วก็จะล้างเก็บไว้ในตู้เย็นแล้วค่ะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็คงจะมีแต่เพียงเท่านี้นะคะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ